สวัสดีครับทุกคนครับก็วันนี้ จะมา จับผึ้งครับก็เก็บน้ำผึ้ง แล้วก็จะ นำ ตัวอ่อนครับลงคอนครับซึ่ง ก็จะ เหมือนกับ การ ถ้าถ้าลงคอนนะครับก็จะดูแลง่ายครับ แล้วก็เก็บผลผลิต น้ำผึ้งอ่ะ ค่อนข้างจะ ได้บ่อยและเยอะกว่าครับ ก็ น้ำน้ำผึ้งครับนี่ครับก็สวยงามครับสำหรับรังนี้ครับ ก็รังนี้ก็เก็บเป็นครั้งที่สองนะครับสำหรับปีนี้ครับ ก็ครั้งแรกเก็บเมื่อวันที่สิบ สิบถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสิบเจ็ดมีนาครับ อ่าสิบเจ็ดเมษายนสิบเจ็ดพฤษภาครับก็ตอนนี้ก็สองเดือนกว่าครับ นี่ครับ น้ำผึ้งครับ ก็น่าจะ ได้ สองสามขวดครับ <coughs> นะครับก็จะ เก็บเอาน้ำหวานครับแล้วก็จะ เอานำเอา ตัวอ่อนครับลงคอนครับ นี่ครับก็น้ำหวานไม่ไม่ไม่ธรรมดาครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัด ผมจะตัดก็น่าจะทิ้งน้ำหวานติดไว้นิดนึงครับ นี่ครับก็ น้ำหวานสวยๆครับน่าจะเต็มพิกัดแล้วครับตอนนี้ครับสองเดือนกว่าครับ นี่ครับก็อาการก็เหมือนกับลักษณะเหมือนกับถ้าไม่เก็บก็ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ครับ นะครับก็ ตอนนี้ ได้มาครับก็ใส่ห้าคอนก่อนครับ ก็น่าจะน่าจะพอดีครับ สำหรับตัวไอ้ นางพญาครับเดี๋ยวผมจะ เอ่อ ไอ หาคงคงยากครับเดี๋ยวผมจะหาเอา ไอ้ทั้งตัวนี้ครับทั้งหมดนะครับลงใน ในกล่องครับเทลงในกล่องครับ นะครับก็มีการผึ้งผึ้งงานมีการไหล หรือเอ่อเข้าเข้าไปข้างในครับคิดว่า ไอ้ตัวนางพญาน่าจะน่าจะน่าจะเข้าอยู่ข้างในนะครับนี่ครับ สังเกตได้ครับว่ามีผึ้งผึ้งงานครับ เข้า รูไปครับ นี่ครับ นะครับก็คิดว่า ตัวนางพญาน่าจะอยู่ข้างในแล้วครับ ก็รูเล็กๆข้างล่างก็เข้าครับข้างบนก็เข้า <coughs> ครับก็ เพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับ สำหรับไอ้ ย้ายครับจาก <coughs> กล่องธรรมดาครับเข้า กล่องเลี้ยงที่เป็นแบบมาตรฐานครับ เนี่ยครับก็มีการบินเข้าข้างในด้วยครับ แล้วก็เข้าตรงรูครับเดี๋ยว เนี่ยครับ <coughs> คิดว่าตัวนางพญาไม่น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับน่าน่าจะอยู่ข้างในแล้ว นะครับเดี๋ยว ต้องใช้เวลาหน่อยครับ นะครับก็ เกือบจะสงบแล้วครับตอนนี้ครับ ก็เหลือตรงนี้อีกนิดหน่อยครับ แล้วก็ บริเวณที่ ไออยู่ที่บินรอบๆรังใหม่นะครับอาจจะ เป็นการสำรวจรังใหม่ครับ ก็สำหรับกองนี้ครับก็จะเอาไป ล่อที่ที่ใหม่ต่อไปครับก็น่าจะ เข้าดีขึ้นครับเพราะว่ามีร่องรอยของ ผึ้งอยู่อยู่มาก่อนอยู่แล้วก็อยู่มานานด้วยครับ ครับก็น่าจะ สองสามขวด อ่าครับก็เรียบร้อยครับสำหรับการ ย้ายครับย้ายรังครับ จาก รังธรรมดาครับเข้ามา ใส่ใน กล่องเลี้ยงแบบมาตรฐานครับ ก็ ก็ไม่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 ต้องจับนางพญาครับ โดยการโกกหรือการ เทเข้าใส่ครับ ก็น่าจะอยู่ข้างในครับนางพญาครับคราวนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปครับว่า เขา พวกผึ้งเขาจะชอบรังใหม่ที่ เรา ทำมาให้หรือเปล่าครับ ก็ถ้าชอบก็อยู่ครับถ้าไม่ชอบก็ หนีครับ ก็คง เราคงทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเขา เนี่ยครับ บินวนอยู่ตรงนี้ครับคือการสำรวจครับ ถ้าเขาชอบก็จะอยู่ครับ กับเราครับ อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ